สถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลานะคะก็ยังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่เอ่อล้นท่วมพื้นผิวจราจรและก็มีบ้านเรือนที่รับผลกระทบประมาณห้าร้อยครัวเรือน โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าที่จากปภ.ก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่เสี่ยงที่มักจะเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งในช่วงฤดูฝน โดยพบว่าอำเภอสิงหนครนะคะมีปริมาณน้ำฝนวัดได้อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรมีพื้นที่ประสบภัย สิบ ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน หกร้อยสิบแปด ครัวเรือน นอกจากนี้นะคะพบว่าพื้นที่อำเภอสิงหนครเป็นพื้นที่ราบลุ่มติดคลองสทิงหม้อบางส่วนติดทะเลสาบสงขลาและก็เป็นพื้นที่ที่มีการก่อสร้างกีดขวางทางน้ำค่ะทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนเนี่ยนะคะมีปริมาณมากที่ส่งผลให้เกิดความเสียหาย โดยทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเตรียมพร้อมทั้งเครื่องจักรเครื่องมือกำลังพลและเจ้าที่คอยช่วยเหลือประชาชนรวมถึงการกำจัดวัชพืชเศษกิ่งไม้และขยะที่ไหลมาตามน้ำนะคะมากองรวมกันไว้เพื่อเปิดทางให้มีน้ำไหลระบายได้โดยสะดวก ขณะเดียวกันนะคะเพราะว่าในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ยังมีฝนตกอยู่บ้างในบางพื้นที่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักอย่างอำเภอสิงหนครก็ยังคงมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นซึ่งจังหวัดสงขลาได้มีการเตรียมพร้อมทั้งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมขังอีกทั้งก็ยังได้รับการสนับสนุนเรือผลักดันน้ำจากกองทัพเรือเพื่อช่วยเร่งผลักดันน้ำบริเวณปากคลองสทิงหม้อซึ่งมีความกว้างประมาณ สี่สิบ เมตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบซึ่งผลกระทบของฝนที่ตกหนักในช่วงนี้นะคะก็ส่งผลให้หลายพื้นที่เดือดร้อนโดยเฉพาะชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้เดือดร้อนแล้วกว่า ห้าร้อย ครัวเรือนในอำเภอสิงหนครค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์ฝนนะคะรวมไปถึงน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยวันนี้ทางด้านของนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ของศูนย์บัญชาการอุทกภัย วาตภัยและดินถล่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นรวมถึงประเมินสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจากข้อมูลสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสงขลานะคะพบว่าสงขลามีพื้นที่ประสบภัยรวม สิบเอ็ด อำเภอ สี่สิบเจ็ด ตำบล สองร้อยแปดสิบสาม หมู่บ้าน สอง ชุมชน ราษฎรเดือดร้อนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครัวเรือนค่ะมีบ้านเรือนเสียหายบางส่วนรถยนต์ก็ได้รับความเสียหายด้วยนอกจากนี้นะคะพื้นที่การเกษตรนาข้าวและก็สวนปาล์มกว่า ห้าพันสี่ร้อย ไร่บ่อปลาบ่อกุ้งเกือบ แปดร้อย บ่อถนนเสียหายกว่า สองร้อย สายมัสยิด หนึ่ง แห่งโรงเรียน สามสิบแปด แห่งท่อระบายน้ำ สิบห้า จุดซึ่งทางท้องถิ่นนะคะก็ได้มีการรายงานสถานการณ์ความคืบหน้ารวมถึงการให้ความช่วยเหลือเข้ามาแล้วค่ะ สำหรับแนวโน้มสถานการณ์สภาพอากาศในขณะนี้นะคะพบว่าลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ก็ยังคงมีกำลังแรง ประกอบกับยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคใต้ตอนล่าง และมีแนวโน้มก็จะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ในช่วงวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะก็จะมีกำลังแรงทะเลคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนตกจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรฉะนั้นประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณริมชายฝั่งนะคะต้องระวังอันตรายจากคลื่นที่จะซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สี่ ธันวาคมสำหรับจังหวัดสงขลานะคะวันนี้โดยทั่วไปก็ยังคงมีเมฆมากและมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะคะทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร